มันเสียเวลาลูกค้าครับยังไม่พอมันต้องเสียเวลาผมอีกถ้าเรามานั่งฟังและพูดกันแต่ข้อดีอย่างเดียวนะครับว่าเทคโนโลยีน้ำยาแบบนี้คือดีที่สุดดีแบบนั้นดีแบบนี้เข้าประเด็นไปเลยดีกว่าครับลักษณะการใช้งานของลูกค้าเป็นแบบนี้ควรเลือกโปรแกรมแบบไหนดีที่เหมาะสมกับการใช้งานของเขาและเหมาะสมกับงบประมาณของเขาด้วยอย่างคันนี้นะครับของคุณอุ๋ยนะครับได้ดูคลิปของทางร้านแล้วก็ตั้งใจจะเลือกโปรแกรมที่ดีที่สุดแพงที่สุดของทางร้านเลยแต่เมื่ออ้ำได้โทรคุยกันแล้วลักษณะการใช้งานของคุณอุ๋ยในแต่ละวันน่ะถามคุณอุ๋ยไปเลยว่าจะเสียเงินแพงๆไปทำไมครับมันไม่เกิดประโยชน์และไม่คุ้มกับคุณอุ๋ยเลยเอาโปรแกรมแค่นี้ก็เพียงพอครับนั่นคือโปรแกรมตัวรองท็อปของทางร้านคือโปรแกรมตัวกราฟีน high gloss แล้วก็ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยแนวปะทะด้านหน้าฝากระโปรงหน้ากันชนหน้าไฟหน้าแบบนี้ก็เพียงพอแล้วครับนั่นแหละครับคือตัวตนของอ้ำที่ไม่อยากมาโฆษณาพูดแต่ข้อดีครับเพราะแต่ละคนมีลักษณะการใช้งานที่ไม่เหมือนกันงบประมาณในกระเป๋าก็แตกต่างกันการที่เราจะไปยัดเยียดแล้วบอกว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดอยากให้ลูกค้าได้สิ่งดีๆใช่ครับทุกคนอยากให้ลูกค้าได้รับสิ่งดีๆแต่ถ้ามันเกินความจำเป็นอ่ะมันไม่แฟร์กับลูกค้าทั้งหมดอ่ะมันก็ไม่อยากจะแนะนำแบบนี้มันคือมันไม่ใช่อ้ำนะครับใครที่เคยได้พูดคุยกับอ้ำและได้เจอตัวตนอ้ำนะครับอ้ำบอกเลยว่าคุณจะรู้สึกสบายนะครับสบายใจแน่นอนเพราะอ้ำเป็นคนที่ไม่ยัดเยียดขายของโปรแกรมถูกๆอ้ำก็มีแพงๆอ้ำก็มีอ้ำเป็นคนที่จะคอยชี้แนะแนะนำแนวทางในการดูแลรถที่ถูกต้องเมื่อไหร่ที่รถพบเจอปัญหาก็หาวิธีการแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องนะครับความพอดีพอดีนะครับที่ลูกค้าควรจะได้รับเนี่ยคือการเลือกซื้อโปรแกรมที่เหมาะสมกับการใช้งานและตรงกับงบประมาณและได้รับการบริการหลังการขายที่ดีเยี่ยมแบบนี้นะครับคุ้มค่ากับลูกค้ามากที่สุดครับ